สวัสดียามสายๆค่ะ วันนี้น้องกายหยุด ปวดหัว เมื่อวานก็เห็นอาการเขาละ ฟุดฟิตฟุดฟิตจาม น้องกายเขาจะเป็นแพ้อากาศ บอกให้เขาร้อนผ้าห่มเขาก็สะบัดสะบัดฝุ่นฟุ้ง <laughs> ก็ยังว่าอยู่หน้าตี เขาบอกว่าไม่ให้ตี <laughs> รดน้ำต้นไม้ค่ะ ที่สปริงเกอร์ยังไม่มี ก็ใช้สายรดไปก่อน อบอุ่นค่ะ แดด ตอนนี้แดดเขาก็ย้ายทิศแล้วค่ะ ย้ายไปทางขวามือค่ะ เขาย้ายไปทางทิศใต้ หมุนหมุนหมุน ตอนนี้ออกมาไม่ตรงกับประตูบ้านละ จะอยู่ตรงกอไผ่นะคะ จะอยู่เฉียงค่ะ วันนี้น้องเขยจะมาติดสปริงเกอร์ให้จุดหนึ่ง แล้วเขาว่าจะมากวาดที่ศาลพระภูมิ แต่วันนี้ถวายไม่ทัน สายละ ได้กวาดแล้วก็ถวายน้ำก็ยังดี แม่บ้านก็ไม่ถูกใจสักคน โอ้ย เออ กายเอ้ย แท็บเล็ตตกไปนั่นละ ฮึอีกคนนึงก็รู้มากเกินไป <laughs> อีกคนนึงก็รู้น้อยเกินไป <laughs> บอกให้เอาเบอร์ธนาคารมาก็ไม่ได้ บอกว่าเย็นนี้ไม่แน่นะ เงินไม่ออก อ้าว ออกไม่ออก ได้ไม่ได้ไม่รู้นะ เพราะว่าน้องพลเขาหลับอยู่ เขาทำงาน บอกเอาเบอร์ธนาคารมาสิ ไม่มี จำไม่ได้ไม่รู้เรื่อง บอกวันนี้ไม่แน่ใจนะ ได้ไม่ได้ เอาไม่มาเลย ไม่มาก็ไม่มา ไม่ต้องเปลืองสมองเปลืองเงิน ทำไรลูก
ล้างนี่เฉย
ล้างอะไร
เนี่ย
เออ ย่าก็อยากได้สักอัน
มีอยู่อันเนี้ยอันเดียวเลยของอ่ะ
ของย่ามันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ ที่ย่าจะเอาใส่กาแฟ กาแฟร้อนอ่ะ เอาใส่แต่แบบนี้ย่ามันไปไหนไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้อาทิตย์หน้าก่อน ให้ทางโน้นเรียบร้อยก่อน อุ้ย ตกโบะตกบะ ย่าก็ ของเยอะค่ะ โทรศัพท์แท็บเล็ตกาแฟ เก้าอี้ วางเท้า สปะ <laughs> ย้าย โอ้ลำบากเหลือเกิน <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ <laughs> จะต้องย้ายจุดค่ะ ไปทางโน้น <laughs> วางน้ำ